อีสานนัวสวัสดีจ้า เฮ็ดย่างหมูกินค่ะพี่น้อง ย่างหมูกินกับแจ่วส้มค่ะ หรือว่าน้ำจิ้มเปรี้ยวเด้อค่ะ หมูนี่หมักด้วยสองอย่างเลยค่ะ ชูรส เกลือค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียม กระเทียมจะสับหรือว่าทุบใส่ก็ได้ค่ะพี่น้อง ตำใส่ก็ได้ค่ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ จะบ่ได้ใส่น้ำปลาหรือว่าซอสเด้อค่ะ จะใส่เป็นเกลือชูรสก็พอแล้วค่ะพี่น้อง หมักเสร็จแล้วก็เอาไปย่างค่ะ อาจจะหมักทิ้งไว้สักยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะพี่น้อง แต่ถ้าฟ้าวกินก็สิบนาทีสิบห้านาทีก็ได้ค่ะ ย่างใส่ถ่านหอมหอมค่ะ เตาถ่านเนาะค่ะ เวลาเริ่มสุกนี่มันสิหอม หอมกระเทียมพร้อมค่ะพี่น้อง หมูย่างนี่ต้องกินแบบร้อนร้อนค่ะ ย่างเสร็จแล้วหั่นกินได้เลยค่ะ จะแซ่บกว่าที่มันเย็นเด้อค่ะพี่น้อง กินร้อนร้อนแซ่บกว่าทุกอย่างเนาะค่ะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยก็หั่นค่ะพี่น้อง หั่นหมูแล้วก็ตำน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มส่วนมากกินกับหมูสิเฮ็ดแบบรสส้มค่ะพี่น้อง คล้ายคล้ายน้ำจิ้มซีฟูดค่ะ ตำแบบง่ายง่ายเลยก็ตำพริกกระเทียมใส่ อ่า บักนาว ชูรส น้ำปลาแค่นี้ค่ะ แล้วก็โรยต้นหอมกับผักชีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตำกระเทียมใส่พริกสดค่ะ ตำจนแหลกเลยค่ะ รสชาติก็คือน้ำจิ้มซีฟูดนี่ล่ะจ้า น้ำปลา ชูรส บักนาวค่ะ ถ้าบ่กินกับแจ่วส้มจะกินกับแจ่วปลาร้าก็ได้คือกันค่ะพี่น้อง แต่อยู่บ้านส่วนมากก็จะเฮ็ดเป็นแจ่วส้มมากกว่าค่ะ ปรุงรสแล้วก็ยั่วให้เข้ากันค่ะ ก็สิได้แจ่วส้มค่ะพี่น้อง กินกับหมูย่างแซ่บแซ่บค่ะ โรยต้นหอมผักชีใส่ค่ะ เพิ่มความหอมเนาะจ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ย่างหมูแจะแจ่วส้มเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า